ปลากินนี่ว่า มีหน้าหลับมันโดด
ปลาขาวเราเท่
โอ้ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวปล่อยครับเดี๋ยวปล่อย กรอบเลยทุกคน สวัสดีครับทุกคนวันนี้มีสายปริศนาจากบ่อตกปลาครัวคุณหมิงโทรเรียกมากิน
ส้มตำ
ส้มตำไก่ย่างปลาแล้วก็มาหาปลาตะเพียนย่างกัน สวัสดีครับ
ใครว่างตามมา
สวัสดีครับสวัสดีครับป่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ใครว่างตามมา
คันนี้ตกอะไรไปครับหน้าดินกันปะครับ
สปิว
อ๋อ
นั่น
เอาไปไกลหน่อยใช่ไหม
ปลาเอานี่ออก
มีคันหนึ่งสปิวแล้วอีกคันหนึ่งเอาเป็นหน้าดินดีกว่าครับ
ปลาเขาเราเท่ใช่ป่ะ
ปลาขาวเราเท่ครับ
<laughs> คิดถึงซาบอนเลยเนี่ย
เมื่อกี้โทรไปหากันแล้ว ถ่ายอยู่ออฟฟิศ
โอ้นี่กี่ปี10 ปีแล้วมั้งเนี่ย
<laughs> ไปแล้วครับจิ๋วแต่แจ๋ว อ้าว กินพอดีเลยอยู่ไหม บอกช่วงนี้ตะเพียนไข่ด้วยนะทุกคน
นี่มาแล้วหนึ่งตัว
นี่ ใส่เนื้อทอดกรอบๆบ้างทีๆนะใส่บ้างทีๆทอดกรอบได้ทอดให้ก็ได้ป่ะ
จับไป
เดี๋ยวเอากระชังให้ป่ะกระชังอยู่ในรถ
เอา
ตะเพียนแบบ ไซส์เนี้ยบ้างทีๆนะทอดกรอบๆเลยโอ้โห กับพริกน้ำปลานะยิ่งกว่าข้าวปลานิลแกะอีกนะไอ้ข้าวปลาแกะสู้ปลาตะเพียนนี่ the best สุดแล้วนะ ครับ ตัวแรก ปลาอะไรเอ่ย
ตะเพียน
น่าจะตะเพียนตึงไว้ อุ้ยสวยสวยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มาแล้วอุ้ย ใสสวยเลย
หมูจำนี่
นี่มาแล้วครับตะเพียนไซส์สวย น่าจะครึ่งโลครึ่งโลได้อยู่ ต้องมี
ขวัญถุงขวัญถุง
หลุดพอดีเลย ก็มีให้เทียบ
แต่เบ็ดระวังตัว
นี่
จะพาอันนี้ออกไปก่อนเพราะว่ามัน
ใหญ่กว่าฝ่ามืออีก เมื่อก่อนที่ตกปลาพ่อจะไม่ให้เอาปลาใส่กระชัง
เพราะว่า
ชอบปล่อยปลา พ่อบอกไม่ต้องเลยเดี๋ยวพ่อใส่เองตัวเล็กตัวใหญ่อะมาแล้วแต้มแรก เดี๋ยวเราเอาสัก5 ตัวพอทอดพอกิน ทุ่นมันไกลหน่อยมันซูมไม่เห็นแต่กินแล้ววัดแล้ว อุ้ยอุ้ยดึงด้วยโอ้ตะเพียนใหญ่
ตะเพียนใหญ่
ใหญ่กว่าตะกี้อีก
โอ้โห
น่าจะไข่เต็มท้องมั้งเนี่ยไซส์เนี้ยตัวเมียเนี่ย
หรือเปล่าเมื่อกี้ ดูดิ
นี่ตะเพียน เอาไงขึ้นวะเนี่ย
ขึ้นไง เดี๋ยวลากไป จูงมันไปก่อนจูงมันไปก่อน
ลงไปที่เตี้ยๆนะ
เตี้ยๆหน่อย
ในน้ำยังใหญ่อะคิดดูอยู่ในน้ำยังใหญ่อะ สายตัวครับสายตัว <laughs> สายตัวครับสายตัวเอาปลาขึ้นไม่ได้ครับสายตัวครับ ถ้าเอาสวิงมาก็ไม่โอ้ยขึ้นบก เอาสวิงมาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ปลาอะไรเวลาครบๆอะปลาเหมือนเวลาออกไปตกปลาช่อนเนี่ยลืมเอาถังใส่มาลืมอะไรมาเนี่ย
ส่วนมากจะได้ปลา
ใช่ เวลาปลาขึ้นได้ครึ่งบ่อครับ
โอ้โห ไข่เต็มท้อง ดู
ใหญ่ จริงปะ
เริ่มเลย มันเริ่มเลยอ่ะ
เทียบกับแขนโอ้โห
แขนดูดิ
เฮ้ย
วันไหน
บอกแล้วคันนั้นก็กิน
กินแล้ว
อ๋อน่าจะปลาดีดน้ำเฉย
ไปดูกันไปดูแล้วไปดูกันไปดูกัน อุปกรณ์ไม่พร้อมอย่างเงี้ยครับ
โอ้ตัวใหญ่จริงนี่นึกว่านิลใหญ่สรุปตะเพียนใหญ่กว่านิลอีก ตัวเป็นโลเลย มันมีโลกว่าแล้วปลาท้องไข่ขนาดนั้นฮะ
เกือบโลครึ่งเลยมั้งนะ
ใช่แล้วกินเบา
เฮ้ยตกปลาหน่อยนะ
<laughs> เอาปลากินนี่ว่า มีหน้าหลับมันโดด
มันกระโดดเมื่อกี้ อยู่ไหมอยู่ไหมโอ้ยตัวไม่น้อยเลยนะ มันจุงอยู่แล้ว เดี๋ยวให้มันต่อยเอาหมดเลย
<laughs> มัวแต่ไปเอาตัวนู้นฝูงเข้า นี่ตัวผู้ ไม่ไข่ ตอนนี้เล็กเล็กกว่าเยอะอยู่ปะตะกี้ใหญ่จริงใหญ่แบบใหญ่เวอร์เลยตะกี้ไม่มีสวิงรอสวิงอยู่ทุกคน คันมันอ่อนอะคันมันเล็กสายมันเล็กมากเลยดูดิ ขาดไปเลย ลังไม่นานหน่อยไปแล้ว อดได้ อะไรอ่ะส้มๆ
โอ้โอ้ อะไรก็ไม่รู้
สวิงสวิงสวิงตัวนี้ต้องใช้สวิงครับ โอ้ย ฟองฟอดเลย ยังไม่เห็นตัว โอ้โหน้ำขุ่น โอ้
ยี่โอ้
ยี่สก
โห ว้าย มาจากไหน
รถถังรถถัง
มาจากไหนวะ
โอ้โหสวิงก็หนัก โอ้โห
โอ้เมื่อกี้ได้กูโอ้ต้องเปลี่ยนข้างให้กูนี่หว่า
โอเค บู
ยี่สกครับ ตัวนี้ประมาณ
ต้องมี
6 โล
เลย5อยู่แล้วครับ พี่กันจะสะบัด ว่าอยู่หูดึง
ปลาขาวเราเท่
โอ้ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวปล่อยครับเดี๋ยวปล่อย หนัก นี่ครับ
เดี๋ยวนะครับลูก
ไปนะทุกคนเราปล่อยมันนะ มันใหญ่ให้มันไปคุมบ่อ
อย่าโยนใกล้นะลูก เพราะว่าตรงนี้มันมี
ครับ
ใส่นี่มาใส่นี่มาใส่ให้ปลา
ดิน
โอเค บายบ๊ายบาย
โห มาได้ยังไงเนี่ย
ไม่ใช่5-6 โลแล้วมั้งเนี่ย
ใช่ครับเกินครับจากที่ยกตะกี้แบบมีทุกพันนะครับเบญจพรรณจริงๆ
ใช่ ย่อมมีอะไรดีๆให้
ไม่เคยคิดว่ามันจะมาใช่ไหมรถ
เยอะ
โอ้ยเบลอเลย
ถัง
เหมือนเราเอา
บอกแล้วป้าวันนี้เราจะเอาปลาเล็ก
ไม่ได้กิน
<laughs>
สงสัยเขากินปลาใหญ่
วันนี้จะเอาปลาเล็กโอ้โหมาตั้งตัว 6-7 โลเลยในวันที่จะเอาปลาเล็กวันนี้ ใหญ่ล้วนๆแล้วเป็นตัวเดียวด้วย
เบ็ดตัวเดียว
<laughs>
ตะกร้อก็ไม่มี
ใช่ครับ อุ้ย ดินด้วยปลาอะไร ยังไม่เห็นตัว วิ่งเข้าฝั่งเองด้วย
กับแก้
มาแล้วไซส์สวย ไซส์กำลังอร่อยอย่างเงี้ย
ที่ป่าได้ไปตัวแล้ว
อีกสักตัวหนึ่งก็
ทอดใช่ไหมโอ้นี่ไข่เต็มท้องเลยเนี่ย
กำลังดีเลย อีกหนึ่งตัวครับ นี่ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนปลาตะเพียนเรา แต่เดี๋ยวมันจะเป็นตะเพียนไร้ก้าง
<laughs> มาแล้วครับอีกหนึ่งตัวปลาอะไร ปลาอะไร จะได้ทอดไหม
นี
โอ้ยมานี่แล้ว
่ ปลาทอดปลาทอด
อ้อมเสาเหรอเอ้ยไซส์ปลาทอด ไซส์นี้ยกเลยครับนี่ มาแล้วปลาทอดเราครบแล้วครับ
แล้วเราเลิก
ส้มตำเซ็งหมดแล้วครับรอปลา มาแล้วเดี๋ยวไปดูกันปลาตะเพียนทอดไร้ก้างจะเป็นยังไง เพื่อไม่ให้หนังปลาติดกระทะ
เหล้าก็เลี้ยงปลาก็ฟรี
<laughs>
บุหรี่พร้อม
ครบครันผมบอกครับปลามาที่เนี่ย
ฮะ ไม่มีอีกแล้วใช่ไหม
ครบจบเลยที่เดียว ตัวเล็ก3ตัวนี่ ไม่มีติด
ได้เลย
ตั้งไฟอย่าไฟร้อนครับ นี่แล้วก็ เหลือไฟกลางเดี๋ยวมารอดูกันครับปลาตะเพียนไร้ก้างเรา ใช่น้ำพริกกะปิแม่หมิง <laughs> นี่ของที่เด็ดขวดเดียวเนี่ย
ที่เด็ดอยู่ตรงนี้
กินได้กับทุกอย่าง
สูตรสำเร็จสูตรสำเร็จ
จริงๆกับผักต้มของทอดนี่แม่งของคู่กันจริงๆแล้วรสชาตินี่คือมะนาวจากสวนมะนาวแท้คือความเหลืองเพิ่งลงไปได้แป๊บเดียวเหลืองเลย หอมมากปลาตะเพียนอ่ะมันเป็นปลาไทยชนิดหนึ่งนะมันมีมานานแล้ว จริงๆขนมอาหารปลาตะเพียนนี่เขาก็ไปทำอะไรครับปลาส้มทำปลาส้มทำต้มเค็มมันเป็นการวิธีถนอมอาหารจากปลาที่มันมีอุดมสมบูรณ์ในบ้านเราเดี๋ยวถ้าเป็นปลากระดี่ปลานู่นปลานี่ครับเอาปลาละปลาตะเพียนเนื้อมันเยอะแล้วเป็นเนื้อคุณภาพดีด้วยทอดกรอบๆฟูๆนะ นี่ครับชุดแรกเราเอามาพักให้มันกรอบก่อน นี่ดูฟังเสียงกรอบๆโอ้โห ร้อนจัดเป็นบ้าเลย นี่พักไว้ก่อน อู้ ครับตัวเล็กอีกหนึ่งตัว ไปเลยครับ ลงแล้วก็เบาไฟหน่อย
ฝาก็เราไม่เคยติดไม่มีกระทะเหล็กแต่ว่ามันต้องเผา
ใช่ครับมันต้องเผาตอนแรก
แล้วก็ต้มน้ำแล้วถึงจะมาต้มกับน้ำมันมันต้องเผาให้แดงก่อนถึงจะเอามาต้มน้ำถึงมาทำอยู่3 รอบแล้วใช้มันต้องใช้บ่อยๆพวกนี้ถ้าไม่ใช้อ่ะมันจะเป็นสนิม
อ๋อใช่ครับมันเป็นเหล็กแท้
โอ้จะใช้ได้กระดำขนาดนี้นี่2 ปีนะ
ใช่ก่อนจะเคลือบขนาดนี้
แล้วห้ามเอาสกอตไบรท์ขัดเป็นอันขาด
ฟองน้ำอย่างเดียว
ไม่ฟองน้ำกับไอ้นั่นอ่ะ
อ๋อตัวตะข่าย
ใช่
ครัวกุ๊กกุ๊กกูต้องมีเครื่องดื่มเย็นๆสดชื่น และแล้ว ปลาเราก็ทอดสุกแล้วพอดีตะกี้ยุ่งๆเลยไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า กรอบไปกรอบ ต้องดูที่หัว กรอบไปเลยทุกคนกรอบกรอบกรอบ ดูได้ปลาตัวนึงเรากินไม่ถึงอะไรเลยได้ไหม เพิ่มความอร่อย อร่อยมากเป็นหมามองอะ หมาบอกก้างก็ไม่เหลือให้กูเหรอวะเน้นๆครับเน้นๆเนี่ย เข้าไปทั้งชิ้นเลยรอเคี้ยวอันนี้หมดก่อน โอ้แค่นี้ครับทั้งตัว สุดยอดจริงปลาตะเพียนอะเนื้ออร่อยที่เขากินข้าวปลาแกะกันปลาตะเพียนนะทั้งตัวทอดกรอบๆแล้วก็ติดน้ำพริกกะปินะ ไม่มีอะไรสู้ได้บอกให้แล้วก็ต้องขอบคุณ ป้าออสกับแม่หมิงอีกทีนะคัรับ
คร บ
ปลาตะเพียนอร่อยมาก
ถ้าใครอยากกินต้องมาหาบ่อตกปลาคุณหมิงครับ
ชัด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 
ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อากู๋ Channel นะครับแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับบ๊ายบาย อ๋อ